กับสวัสดีนะครับพบกับผมแล้วช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากนะครับมาครับมื้อนี้กินข้าวนำกันครับได้ปลาดุกต้มน้ำปลาร้านะครับนะแล้วก็ผักสดๆผักลวกก็มีครับสตอก็มีผักคะผักกาดน้อยนะครับมาครับกินข้าวนำกันเด้อครับ มา ปลาดุกต้มน้ำปลาร้าไปซื้อปลาดุกบอกว่าเพิ่นเอาเอาแต่ตัวน้อยๆเด้อบ่เอาตัวใหญ่เด้อบอกเพิ่นนะ เห็นบอกว่าเอาไปปล่อยเลยครับซะหน่อยบ่มักเลยนะเวลาไปซื้อของซื้อปลาซื้อนั่นเราเพิ่นมักถามว่าเอาปลาเอาไปปล่อยหรือครับซะหน่อยไปซื้อปลาไหลกัน นะ แล้วร้านปลาไหลไอ้มันก็สิมีขนาด เอาไปปล่อยขนาดกินนะแต่ผมก็มักตัวน้อยๆนะเพิ่นก็สิบอกเอาเลือกเอาตัวบ่ตัวเอาบ่เอาตัวใหญ่นะ ก็สิถามเอาไปปล่อยเลยครับซะ บางคนที่ถามถามนะ ว่ามันก็รู้สึกว่าจั่งใดบุเออไปปล่อยนั่นแหละวะคิดในใจไปปล่อยลงหม้อนี่แหละ มาได้ครับกินข้าวกัน ปลาดุกต้มน้ำปลาร้า อืม อืม ต้มเห็ดใส่พร้อม อืม แซ่บ กัดน้อย ของแซ่บ อืม ยุง ยุงหลายๆช่วงหัวค่ำ ยุงตัวใหญ่ครับ ก็ช่วงนี้ก็ ไข้มาลาเรียระบาดหนักในค่ายนะ อันตรายไข้มาลาเรีย แซ่บอีหลี มันเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เฮ็ดให้เจริญอาหาร เพื่อสุขภาพ อืม อืม บอกเลยว่าเละ มา กินทีละตัวก่อน มันเหลือเขาจังไปป่น <laughs> อืม อ่า แซ่บเลย สุดยอด ใครก็ไปนั่งกินลูกชิ้นอยู่ไอ้ ตลาดน้ำอยู่ แต่ก็นั่นแหละได้ก็ไปแล้วก็ซอยโปรโมทให้เพิ่น เพิ่นบ่ได้จ้างนะครับแต่ว่า เอาเป็นหน้าที่ซื้อซอยโปรโมทให้เพิ่น อย่างน้อยมันเบิ่งหาคนสิบคนก็ยังดี ดีกว่าเราบ่เฮ็ดหยังเลย อ่า นี่ตัวส่ำนี้พอดีปลาดุก แต่มันหายากนะมันต้องเลี้ยงเองเลยตัวส่ำนี้ครับ นี่ อืม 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 แซ่บขนาด อ่า บอกเมนูนี่ เจริญอาหารอีหลี อืม ครับ อืม อืม สุดยอดเลยครับแซ่บ <laughs> เห็ดกะหวาน ลืมถ้วยแก้วเลยบัดนี้ <laughs> ผมค้นแก้วไว้แก้วปลาร้า ย่างเข้าไปในครัวเห็นถ้วยแก้ววางอยู่เอ้าลืมแต่ว่าบ่ต้องคนแก้วก็ได้นะเพราะว่านี่มันก็มีพริกป่นมีมะนาวมีมีความเผ็ดความเปรี้ยวความเค็มอยู่ในตัวมันอยู่แล้วนะครับสามารถกินเป็นแจ่วได้เลย แต่ว่านี่ผมอยากจ้ำปลาร้ากินกับนี่ผักกาดน้อยนี่นะว่า อันนี้ก็ส่ำเราแจ่วนั่นแหละ เพียงแต่มาตำมันละเอียดซื่อๆ <coughs> ยันน้ำมันกระเด็นใส่ตาไม่ได้ดอก สุดยอดเลยแซ่บ จะเล่นอาหารนี่เมนูนี้ <coughs> โอเคนะครับ <coughs> โอเคนะครับสุดท้ายนี้จบไปแค่นี้กันขอบคุณนะที่มาติดตามช่อง YouTube ลูกพระเจ้าตากขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณน้องใจจะพบกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบคุณครับ ว้าย กินหลายมันสิอ้วน กินพอดีๆพอประมาณ